วันนี้เราจะมาดูกันว่า นัดเพื่อนของเราเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน จากคนที่เงินเดือน สามหมื่นห้าพัน บาท ใช้หมดทุกเดือน มาเป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริง และที่สำคัญเราจะได้เรียนรู้ว่า การรวยในความหมายที่แท้จริง ไม่ใช่การมีเงินเยอะ แต่คือการมีทางเลือกในชีวิต ย้อนดู แปด เดือนของการเปลี่ยนแปลง เขาเล่าว่า ผมนึกไม่ถึงเลยว่า การเปลี่ยนแปลงแค่ แปด เดือน จะทำให้ชีวิตผมต่างไปขนาดนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นทั้งความคิด ทัศนคติ และแม้กระทั่งความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง มาดูกันว่าเขาเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เดือนที่หนึ่งถึงสอง การตื่นตัว ค้นพบว่าเงิน เจ็ดพัน บาท หายไปกับกับดัก Micro Spending เริ่มเข้าใจว่าการรวยเท่ากับเงินที่เหลือ ไม่ใช่เงินที่หาได้ เดือนที่สามถึงสี่ การควบคุม เรียนรู้การจัดการรายจ่ายแบบ แปดสิบ ยี่สิบ และเริ่มเก็บเงินได้เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เดือนที่ห้าถึงหก การลงทุน เริ่มลงทุนในกองทุนและพัฒนาทักษะ มีรายได้เสริมเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน เดือนที่เจ็ดถึงแปด ความสมดุล ค้นพบความสุขที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะ สร้างวิถีชีวิตที่ยั่งยืน อันนี้คือ แปด เดือนของการเปลี่ยนแปลง ทีนี้ตัวเลขที่เปลี่ยนไปนะ แต่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด สถานะการเงินของนัดหลัง แปด เดือน เงินสะสม เก้าหมื่นห้าพัน บาท เป้าหมายปีแรก หนึ่งแสน บาท เกือบถึงแล้ว การลงทุน ห้าหมื่นห้าพัน บาท แยกเป็นกองทุน ไอ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ สองหมื่นห้าพัน บาท ได้ลดหย่อนภาษีด้วย กองทุนผสมระยะยาว สองหมื่น บาท หุ้นระยะยาว หนึ่งหมื่น บาท แต่รู้ไหมครับ นัดเล่าว่าตัวเลขพวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองรวยขึ้น สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกรวยขึ้นคือ หนึ่ง ผมหลับสบายขึ้น ก่อนหน้านี้ผมกังวลก่อนนอนทุกคืน กลัวว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นจะไม่มีเงิน แต่ตอนนี้ผมมีเงินสำรองฉุกเฉิน หก เดือน รู้สึกปลอดภัย สอง ผมมีทางเลือกในการทำงาน ตอนนี้ถ้าเจ้านายไม่ดีหรือบริษัทมีปัญหา ผมไม่ต้องอึ้ง เพราะผมมีเงินสำรอง มีทักษะใหม่ และมีรายได้หลายทาง ผมมีอำนาจต่อรองมากขึ้น สาม ผมใจกว้างขึ้น ก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนยืมเงิน ผมจะเครียด เพราะกลัวไม่มีเงินใช้ แต่ตอนนี้ผมช่วยเหลือคนอื่นได้มากขึ้น เพราะรู้ว่าตัวเองมั่นคง สี่ ผมมีเวลาคุณภาพมากขึ้น ตอนนี้ผมไม่ต้องทำงานพิเศษหาเงินแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะมีแผนชัดเจน ผมเลยมีเวลาให้ครอบครัวและตัวเองมากขึ้น ห้า ผมมั่นใจในอนาคต ผมไม่กลัวอายุ หกสิบ แล้ว เพราะรู้ว่าถ้าผมทำแบบนี้ต่อไป ยี่สิบ ปีข้างหน้า ผมจะมีเงินพอและที่สำคัญมีทักษะพอที่จะดูแลตัวเองได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจริง ๆ นอกเหนือจากตัวเลขคำนิยามการรวยที่เปลี่ยนไป ตอนแรกผมคิดว่า การรวยคือมีเงินเยอะๆ ซื้ออะไรก็ได้ ไม่ต้องดูราคา มีของแพงๆ เยอะๆ แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่า การรวยคือมีทางเลือกในการตัดสินใจ ไม่ถูกบังคับโดยสถานการณ์การเงิน มีเวลาทำสิ่งที่รัก ไม่เครียดเรื่องเงิน และสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ผมรู้สึกรวยตอนที่ผมสามารถเลือกได้ว่า จะทำงานอะไร อยู่ที่ไหน ใช้เวลากับใคร และสำคัญที่สุด ผมไม่ถูกเงินควบคุม บทเรียนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ คือเปลี่ยนคำถามใหญ่ สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมมากที่สุดคือการเปลี่ยนคำถาม นัดบอกนะครับคำถามเก่าคือ ผมจะหาเงินเพิ่มยังไงให้รวยขึ้นคำถามใหม่ ผมจะใช้เงินที่มีให้ฉลาดขึ้นยังไงคำถามแรกทำให้ผมมองหาทางออกภายนอก หางานใหม่ หารายได้เพิ่ม ซึ่งไม่ผิด แต่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นคำถามใหม่ทำให้ผมเริ่มจากสิ่งที่ควบคุมได้ คือพฤติกรรมของตัวเอง และนั่นคือจุดเปลี่ยนทั้งหมด ห้า หลักคิดหลักที่นัดเรียนรู้ จากการเดินทาง แปด เดือน นัดสรุปบทเรียนใหญ่ ๆ ได้ ห้า ข้อ ข้อที่ หนึ่ง เงินหายไม่เท่ากับเงินน้อย ปัญหาของผมไม่ใช่เงินเดือนน้อยหรือเยอะ แต่คือไม่รู้ว่าเงินไปไหน การติดตามรายจ่ายเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ข้อที่ สอง การลงทุนที่ดีที่สุดคือตัวเอง ผมลงทุนในหุ้น กองทุน ได้ผลตอบแทน เก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่การลงทุนในทักษะใหม่ทำให้รายได้เพิ่ม ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ภายใน หก เดือน ข้อที่ สาม รายจ่ายเล็กๆ รวมกันใหญ่ กาแฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ฟังดูไม่เยอะ แต่ปีหนึ่งกิน ห้าหมื่นสี่พัน บาท เท่ากับเงินเดือนเกือบ สอง เดือนเลยนะครับ ข้อที่ สี่ ความสุขไม่เท่ากับการใช้เงิน การออกกำลังกายอ่านหนังสือ คุยกับครอบครัว ให้ความสุขกับผมมากกว่าการซื้อของและฟรี ข้อที่ ห้า การรวยคือทางเลือก ผมรู้สึกรวยไม่ใช่เพราะมีเงินเยอะ แต่เพราะผมไม่ถูกสถานการณ์บังคับ ผมเลือกได้ ข้อผิดพลาดที่ณเคยทำและหวังว่าผู้ฟังจะไม่ทำ ผิดพลาดที่ หนึ่ง คิดว่าต้องประหยัดทุกบาท เดือนแรก ๆ ผมเครียดมาก คิดเงินทุกบาท กลายเป็น financial anxiety เรียนรู้ว่าต้องหาจุดสมดุล ผิดพลาดที่ สอง เปรียบเทียบกับคนอื่นมากเกินไป ผมเคยดูโซเชียลมีเดียแล้วคิดว่าทำไมคนอื่นรวยกว่าทำให้เครียด แต่จริง ๆ ควรเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีต ผิดพลาดที่ สาม คาดหวังผลลัพธ์เร็วเกินไป เดือนที่ สอง ผมคิดว่าทำไมยังไม่รวย เรียนรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาและมันคุ้มค่า ผิดพลาดที่ สี่ กลัวลงทุนมากเกินไป ผมกลัวเสียเงิน เลยเก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์ หก เดือน เสียโอกาสในการเติบโต คำแนะนำสำหรับคนที่อยากเริ่ม นัดกันแนะนำแบบนี้นะครับ สัปดาห์ที่ หนึ่งถึงสอง รู้จักตัวเอง เขียนรายรับรายจ่าย สอง สัปดาห์ ด้วยแอปนะ อย่าหลอกตัวเอง ดูว่าเงินไปไหนมากที่สุด เดือนที่ หนึ่ง เริ่มเก็บเงิน หาจุดที่ตัดได้ง่ายๆก่อน เช่น กาแฟ Grab Food ของออนไลน์ ตั้งเป้าประหยัด ห้าพัน บาทต่อเดือน เดือนที่ สองถึงสาม สร้างระบบ แบ่งเงินเป็นถัง รายจ่ายคงที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความสุข ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มการสร้างเงินสำรอง เดือนที่ สี่ถึงหก เริ่มลงทุน เรียนรู้เรื่องกองทุน เริ่มจากเงิน ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ลงทุนในการเรียนรู้ทักษะใหม่ เดือนที่ เจ็ดถึงแปด ปรับและพัฒนา ปรับระบบให้เหมาะกับตัวเอง เพิ่มรายได้จากทักษะใหม่ ข้อความสุดท้ายจากนัด ผมอยากจะบอกกับผู้ฟังทุกคนว่า ถ้าผมทำได้ คุณก็ทำได้ ผมไม่มีพื้นฐานดี ไม่เก่งเรื่องเงิน ไม่มีเงินทุนเยอะ แต่ผมมีสิ่งเดียวคือ ความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงชีวิตการเงินไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่ต้องเริ่มและต้องค่อยเป็นค่อยไป ที่สำคัญที่สุด อย่าท้อใจถ้าเดือนแรกไม่สำเร็จ การสร้างนิสัยใหม่ต้องใช้เวลา แต่เมื่อเป็นนิสัยแล้ว มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นตลอดไป และอย่าลืมว่า เป้าหมายไม่ใช่การมีเงินเยอะ แต่คือการมีทางเลือก การไม่ถูกเงินควบคุม และการสามารถใช้ชีวิตตามที่เราอยากจะเป็น
จบแล้วครับ การเดินทาง แปด ตอนของเงินเดือนเท่าเดิมแต่รวยขึ้นได้ยังไง หวังว่าเรื่องราวของนัทจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ฟังทุกคน ได้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตการเงินไม่ได้ยากอย่างที่คิด และไม่ต้องรอให้เงินเดือนขึ้นก่อน สิ่งที่ต้องการคือ หนึ่ง ความตั้งใจที่จะเปลี่ยน สอง ความรู้พื้นฐานเรื่องการเงิน สาม ความอดทนและความสม่ำเสมอ สี่ การปรับแต่งให้เหมาะกับตัวเอง ถ้าคุณพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยตั้งแต่วันนี้ เขียนรายรับรายจ่ายหนึ่งสัปดาห์ ดูว่าเงินคุณไปไหนบ้าง และจำไว้เสมอว่า การรวยที่แท้จริงคือการมีทางเลือก ไม่ใช่การมีเงินเยอะ ขอบคุณที่ติดตามฟังมาตลอด แปด ตอน หวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่ในซีรีส์หน้าครับผม